สวัสดีตอนเช้านะครับ วันนี้ผมพาเพื่อนๆนะครับ มาอยู่ที่บริเวณหน้าบ้านผมเองครับ วันนี้นะครับพามาดูแปลงหญ้า เนเปียแคระนะครับผม หลังจากที่เราได้ทำการทดลองปลูกนะครับหญ้าหลากหลายชนิดตรงบริเวณนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับหญ้าขนธรรมชาตินะครับ ไม่ว่าจะเป็นหญ้า แพงโกล่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นหญ้าลูซี่นะครับ ทุกอย่างสวยหมดนะครับ แต่ว่าหญ้าที่เหมาะสมนะครับ ที่ปลูกบริเวณนี้นะครับ มันเป็นบริเวณที่คับแคบ พื้นที่จำกัดนะครับ ต้องใช้หญ้าที่มีความสูงนะครับเจริญเติบโตด้านบนนะครับ ส่วนแพงโกล่า ลูซี่นะครับเขาจะเจริญเติบโตเขาจะเป็นพืชเลื้อยนะครับ จะไปทั่วเลยนะครับ ผม แม้แต่ทางเดินเราก็ไม่เว้นนะครับ ผม บอกว่าจัดการยากนะครับไอตัวนี้ค่อนข้างจัดการง่ายหน่อยนะครับ ผม และหญ้าชนิดนี้นะครับ ก็สามารถจัดการหญ้าชนิดอื่น ๆได้นะครับ เพราะว่าเขาจะไปบังแสงแดดนะครับทำให้หญ้าธรรมชาตินะครับ ไม่มีสิทธิ์เกิดเลยนะครับ ผมด้านล่างครับ หญ้าชนิดนี้นะครับ ต้องบอกว่าเมื่อ ห้าหก ปีที่แล้วนะครับ ฮิตมากนะครับ ผม นิยมปลูกกันมากฮิตมากนะแต่ณปัจจุบันนี้นะครับ ก็มีหญ้าชนิดอื่นนะครับ มาแทนที่เรื่อยๆนะครับ หญ้าทุกชนิดนะครับ มันก็มีข้อดีนะครับ ข้อเสียนะครับ แตกต่างกันออกไปนะครับ ขึ้นอยู่กับความต้องการของแต่ละท่านนะครับ ว่า คุณต้องการแบบไหนนะครับผม ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมคงต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ